เนาะ
เบอร์ได้เบอร์เจ้าคนลาวนี่
เออ
เอามานับช่วยกันล้วนดิ
จังซี่ได้แม่บ่โอ้บ่หวานลืม
ไปจังหวัดอื่นเขา เขายังออกข่าวนะ
ว่ามัน
กีฬาแล้วจุดเด่นเสียกีฬาเนี่ย เพราะว่าคนลาวมาเสียรอบกีฬา
แม่อยู่ในถุงม่วงเลยนี่ โอ้ ยัดมาเป็นมัดเลย
เดี๋ยวถึงฟังก็ใส่เสื้อไปเลย
โอ้
สัญลักษณ์ไปส่งต่อ
อยากดูเลี้ยงเมียได้มั้งนี่
โอ้
ไปนั่งอยู่หันไปถามให้นักข่าว
คนหนองหานแต่ว่าเว้าเลย
อืม
คนหัวลูกคนหัวเลย
เป็นพอตำรวจสินับงวดเงินเนาะ
อีหลีแล้ว
มาป่านหาเนาะ
ไว้
ร้านกาแฟเนี่ย ปั๊มน้ำมัน
บินแล้วเปลี่ยนกัน ไม่ให้นับผู้เดียวกันเดียวแล้ว
เป็นคนละเนี่ย
มีผีจับเลย
เงียบเลย ไป